Drop you like a needle, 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 drop you like a needle.
โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ FixGaming อีกครั้งนะฮะสำหรับวันนี้อยู่เกม Path of Exile อีกแล้วนะฮะ ก็วันนี้จะมาตอบคำถามสำหรับ คลิป video ที่ปล่อยออกไป เมื่อคลิปที่แล้วนะฮะที่ปล่อยออกไปนะครับ เป็นShadow Flicker Strike นะ เป็นแนวทางนะครับ ก็วันนี้ผม ได้รับคำถามมาเยอะอยู่นะครับ ก็คัดมาแล้วก็จะเป็น 4-5 คำถามนะครับ ก็จะไล่ตอบทีละคำถามเลยละกัน โอเคก็ ผมขอเกริ่นก่อนว่าจริงๆแล้ว Shadow Flicker Strike เนี่ยมัน เป็น สายที่ เล่นได้ ง่ายนะครับ แต่ว่าคุณต้อง มีทุนทรัพย์นิดนึงเพื่อที่จะซื้อ หลักๆเลยนะครับ คุณจะต้องมีทุนนะฮะในการซื้อ gem เนี่ยครับ Multi Strike นะฮะ เพราะว่าถ้าคุณไม่มี Multi Strike คุณก็จะเป็นการ flicker ขึ้นไป กด skill เข้าไป1ทีเพื่อตี1ทีนะครับ มันจะใช้ mana เปลืองมากนะถ้าไม่มีMulti Strike นะครับ อย่างน้อยๆคือคุณต้องมี gem Multi Strike นะครับ1อันนะฮะ โอเคก็มา เข้าเรื่องเลยละกันนะครับ อันดับแรกนะฮะที่คำถามที่ถามกันเข้ามานะค่อนข้างเยอะอันนี้ สำหรับผู้เล่นใหม่นะน่าจะเป็นคำถามนี้ พี่ครับทำยังไงให้ใช้ skill ได้ เรื่อยๆครับ สำหรับ skill Flicker Strike นะฮะ skill Flicker Strike นะครับ ก็ Flicker Strike เนี่ยมันจะ1ต่อ1การกด skill มันจะ cooldown 3วิใช่ไหม ถ้าเราจะลบ cooldown ของมัน ก็จะต้องมี Frenzy Charge ถามว่า Frenzy Charge ได้มาจากไหน Frenzy Charge ผมได้มาจาก 2 วิธีนะ ตัวผมนะ ตัวคนผมไม่รู้นะ ตัวผมมี 2 skill นะครับที่ได้ Frenzy Charge มา skill ที่ 1 เป็น skill Frenzy ครับ เข้าไปตีเลยจะได้ Frenzy Charge มา ต่อการตี 1 ครั้งจะได้โอกาสได้เนี่ย มันจะ ผมไม่รู้ว่าได้เยอะเท่าไหร่ แต่ว่ามันได้ชัวร์ๆ2นะครับผมถ้าสังเกตผมจะกด Blood Rage นะฮะ Blood Rage เนี่ย ถ้าเกิดเรามี buff Blood Rage อยู่แล้วเราฆ่า monster ตอน1ศพเราจะได้ชาร์จ Frenzy มา1 charge Frenzy ก็คือชาร์จเขียวๆนะครับที่วิ่งตามตัวเรา โอเคนะฮะก็ มาถึงเรื่อง Flicker Strike คือ Flicker Strike เนี่ยนะครับ Flicker Strike ก็จะ reset cooldown ก็ต่อเมื่อเรามี Frenzy Charge 1 ลูกนะฮะ มันก็จะ reset ให้ 1 ครั้งนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะไปผูกกับที่เรามีชาร์จ 3 เม็ดใช่ไหม แล้วก็จะสามารถใช้ skill วนไปได้เรื่อยๆนะครับ จนกว่าชาร์จเราจะหมดนะฮะ หรือ mana เราจะหมดนั่นเอง หรือ lag โอ <laughs> เค ก็จบไปนะครับ อ่ะคำถามที่2พี่ครับทำยังไงให้มันชิ่ง ทำยังไงมันชิ่ง คงจะหมายถึงตีไปหลายๆตัวใช่ไหมอ่ะ ทำยังไงมันชิ่งผมจะตอบก่อน เมื่อไหร่ก็ตามที่มอนมันอยู่เป็นกลุ่มและอยู่ใกล้ๆกันครับ มันจะชิ่งไปเอง ถ้าคุณมี gem นี้ครับ gem Multi Strike นะฮะ คำอธิบายของ gem Multi Strike ก็คือ เพิ่มความเสียหาย อันนี้ไม่ต้องนับ ไปดูที่บรรทัดที่2คือ การโจมตีประชิดที่ support กับ skill เนี้ย มันจะตีซ้ำ2ครั้ง ก็เหมือนกับว่าเรากด skill Frenzy ไอ้กดเหมือนเรากด Flicker Strike 3ทีนั่นเองแต่จริงๆเรากดไปทีเดียวก็จะตีไป3ครั้ง นะ เพราะนั้น ก็จะไปถึงตอนแรกที่ผมบอกแล้วว่าคุณต้องมีอย่างไรนะ คุณต้องมี Multi Strike สำหรับการเอามาผูกกับFlicker Strike นะครับ ก็ค่อนข้างสำคัญ gem นี้ ไม่แพงนะ ผมจำได้ว่าตอนผมเล่นเนี่ยผมซื้อมา 3C นะ <laughs> โอเค ก็มาคำถามที่3นะครับ คำถามที่3ก็ อันนี้ ประสบการณ์ตรงด้วยนะฮะ ก็ พี่ครับ ทำไมผมบวกมอน 1-1 ไม่ไหวครับ <laughs> บวกมอน 1-1 อ่ะมันไม่ไหวแล้วครับ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณ Flicker Strike ไปแล้วไม่มีชาร์จนะครับ มันก็จะเหมือนหยุดนิ่งนะฮะ เพราะนั้นคุณต้องใช้ combo กับ skill อื่นด้วยนะครับ อย่างผมก็จะเลือกเป็น combo กับ Frenzy นะฮะ ก็คือเมื่อเรากด Flicker Strike ไปแล้วมันหยุดก็เปลี่ยนไปกด Frenzy แทนนะฮะ ตีมันไปก่อนให้ชาร์จขึ้น แล้วก็ Flicker Strike ต่อนะครับ ก็ถ้าเกิดคุณไป Flicker Strike โดยที่คุณไม่มีชาร์จอ่ะ มันก็จะตีแค่3ทีแหละ แล้วมันก็จะหยุดนิ่งไปเลยนะฮะ เพราะนั้นให้หา skill อื่นมา combo ด้วยนะครับ ก็เป็น เอาง่ายๆก็เป็นแบบผมก็ได้เป็น Frenzy ไปก็ได้ชาร์จด้วย พอได้ชาร์จสัก2เมตรแล้วก็ flicker ต่อก็ได้ก็ไม่มีปัญหา นะครับ โอเคก็เคลียร์ไปเรื่องการบวกมอน 1-1 นะ คำถามที่4นะครับ น่าจะเป็นคำถามสุดท้ายแล้ว พี่ครับ ทำไม ขณะที่เรากำลังใช้ skill อยู่ทำไมอยู่ๆผมตายล่ะครับ คือ อันนี้ <laughs> 3 สาเหตุครับ อันดับแรกครับ เน็ตคุณไม่ดีนะฮะ ถามว่าเน็ตไม่ดีดูยังไง คุณกด skill Flicker Strike ไป ตุ่ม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  skill ออกจริง มีเสียงจริง แต่มอนเลือดไม่ลด นั่นก็คือ คุณถ้าเกิดคุณเล่นอยู่อ่ะ คุณจะมีประสบการณ์นี้แน่นอนอยู่แล้ว ไอ้ที่ตีไปแล้ว กด skill ไปแล้วมอนไม่ลดอ่ะ เราต้องเจออยู่แล้วครับ เพราะนั้นถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ให้คุณกดใช้ skill นี้ครับ Withering Blade นะฮะ คือ Withering Blade เนี่ย ผมเอาไว้กดเช็คจริงๆนะ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ เอ้ย ตีมอนแล้วมอนเลือดไม่ลดว่ะ กดใช้เลยครับ ถ้าเกิดว่าภาพมันดึงกลับมาตรงที่จุดก่อนที่เราจะกด Flicker Strike ที่มอนเลือดไม่ลดอ่ะ แสดงว่านั่นแหละ เน็ตเรา มีปัญหาแล้ว มันหน่วง มัน delay แล้ว ก็จะช่วยทำให้เรารอดตายได้ฮะ ข้อ2เลยฮะ อันนี้ค่อนข้าง basic คือ <laughs> มีมอนสะท้อนหรือเปล่าครับ <coughs> คือจริงๆแล้วคุณอาจจะโดนมอนสะท้อนก็ได้นะ ที่คุณตายอ่ะ อาจจะแบบว่า เฮ้ย มอนสะท้อน พุ่งเข้าไปเหอะ ไม่ตายหรอก จริงๆไม่ใช่นะ จริงๆตายนะครับ ผมเองอะตายบ่อยมาก <laughs> วิธีแก้มี2ทางครับ ทางที่1นะฮะ ใช้ขวดยาขวดนี้ครับ ยาเพิ่มเกราะ 3,000% หรือ 10 30 เท่านั่นเองนะฮะ ก็ มันจะทำให้เราโดน damage ที่สะท้อนกลับมาน้อยลงนะ แต่ว่า ไม่ใช่ว่าโดน ไม่ใช่ว่ากดยาปุ๊บเข้าไปบวกไม่ใช่นะ คือแบบจังหวะที่แบบ จวนตัวจริงก็กดก็ได้ แล้วก็2เนี่ยครับ ใช้ gem Physical to Lightning นะครับ ก็จะเปลี่ยน damage กายภาพของเราครึ่งหนึ่งนะ 50% มาเป็น damage สายฟ้า นั่นก็คือเป็น Elemental หรือ damage ธาตุนะครับ ก็ damage ที่มันสะท้อนกลับมา มันก็จะ ลดลงนะ ก็จะมีโอกาสให้เรา ฆ่ามันได้ แน่ๆ คือ save ตัวเองนิดนึงนะ ก็ไปหามาใส่นะ ผมตีดอกมาแหละผมไม่รู้ว่าในท้องตลาดตอนนี้เท่าไหร่ แต่ไม่น่าแพงหรอก เพราะว่าผมยังมี3เม็ดเลย <laughs> นะครับ โอเค ก็จบไปนะครับกับคำถามของ Flicker Strike นะ คือเห็นถามมาเข้ามามากก็เลยต้องถ่ายคลิปนี้จริงๆ จริงๆผมจะไม่ถ่ายแล้ว ก็ มีอีก เรื่องครับ คือจริงๆแล้วคลิปที่ผมปล่อยออกไปอ่ะ ผมจำได้ว่าผมลงรายละเอียดไว้ค่อนข้างละเอียดแล้ว โอเค ถ้าเกิดคำถามไหนที่แบบว่ามัน มันไม่มีอยู่ในคลิปนะที่ผมอธิบายมันผมไม่ได้อธิบายไว้ในคลิปอะผมจะตอบให้นะครับแต่ถ้าคำถามไหนที่มันมีอยู่ในคลิปอะ ผมจะขอให้ ท่านผู้ชมนะครับทุกท่านนะฮะเข้าไปดูก่อนเพราะว่าผมแน่ใจว่ามันค่อนข้างละเอียดแล้วนะฮะ ถ้าคำถามไหนที่มัน มีก็ผมว่ามันมีแหละอย่างเช่นพี่ครับอัพ skill ยังไงครับ ใช้ skill ยังไงครับ อัพอันไหนก่อนครับ ผมว่าอันเนี้ยผมทำไว้แล้วนะฮะเพราะนั้นรบกวนนิดนึงครับดูให้จบก่อนอย่าเพิ่งข้ามถ้าคุณอยากจะเล่นเป็นนะ คุณอย่าเพิ่งข้ามว่าเฮ้ยผมพูดเยอะแล้วมัน ข้ามไปเถอะไม่มีเนื้อหาจริงๆผมมีเนื้อหาหมดนะในนั้นอ่ะเพราะนั้นดูให้จบก่อนครับถ้าอยากเล่นเป็นจริงๆถ้าไม่เข้าใจแล้วค่อยมาถามเพราะถ้าเข้ามาถามผมก็จะตอบ ผมไม่ได้แบบว่าปัดความรับผิดชอบนะแต่ผมก็จะตอบเท่าที่ผม คือ พี่ครับทำไม damage มันไม่แรงนะครับก็น้องก็เน้นขีดิ ผมจะตอบอย่างนี้เลยนะ พี่ครับทำไมมันไม่ชิ่งครับน้องลิงก์มาติดไปหรือยังอ่ะ โอเค นะฮะก็ขอบคุณที่รับชมนะฮะแล้วก็ขอบคุณที่ให้ความสนใจกับคลิปผมด้วยผมตกใจเลยเปิดมายอดวิวขึ้นเป็น100 กว่าเนี่ยคือ <laughs> ไม่คิดว่าจะมีคนสนใจมากขนาดนี้คือเอาไปแปะไว้เฉยๆนะฮะก็ ยิง ครับขอบคุณจริงๆโอเคอย่าลืมกด Subscribe ด้วยเดี๋ยวจบคลิปผมจะก่อนจบคลิปผมจะมีปุ่มขึ้นมาให้นะฮะก็ กด Subscribe ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวจะรีบทำคลิปอื่นๆมาให้ดูกันนะฮะก็ ตอนนี้ กำลังปั้นตัวใหม่อยู่แต่ว่ายังไม่บอกว่าเป็นตัวอะไรนะโอเคก็ ดูไว้แล้วกันนะครับโอเค เจอกันคลิปต่อไปนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ